อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
มิ สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัม สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมันเตอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตาติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาโหพุทโธ
อาโหพุทโธ
พระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อาโหธัมโม
อาโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อาโหสังโฆ
อาโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
พวกเรายินดีให้ทาน
พวกเรายินดีให้ทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
ด้วยอาสวะไข
ด้วยอาสวะไขย
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
กัปปิยทาน
ซึ่งกัปปิยทาน
ในวัตถุทานอันนี้เถิด
ในวัตถุทานอันนี้เถิด
สาธุ
สาธุ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ถวายเลยนะ
ลืมเหรอ เดี๋ยวคือจะมาอยู่ใหม่อีกก็ได้ คือจะมาอยู่ใหม่อีกก็ได้ ก็พวกพวมอยู่เดี๋ยวนี้แหละพวมอยู่
บ่ทันได้มีเมีย
บ่แล้วสิมีผู้แซ่ผู้สาวสิได้ดี
มามามาอยู่นำกัน
เออ
มีหลายคนมันจะม้วน
ครึ่งนึงก็เหี่ยวจะโจบ่เอาซะปีนี้ปีหน้าจะเอา มาอยู่นำเพิ่นทีแหละ
คารวะนะ
กายเยนะวจายวเจตัสวา พุทเทกุกมังปะกตังมายยัง พุทโธปฏิคันหันตุชยันตัง การันตะเรสังวริตุงวะพุทเท กายเยนะวจายวเจตัสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมายยัง ธัมโมปฏิคันหันตุชยันตัง การันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวจายวเจตัสวา สังเคกุกมังปะกตังมายยัง สังโฆปฏิคันหันตุชยันตัง การันตะเรสังวริตุงวะสังเค
เตรียมตัวนั่งรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
เปียติโย
วิวาชาตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ติขายุโกภวะติวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาตุขโรคพยา
เว
เว
ราโส
ราโส กา
กาสา
สันตุจุปัต
ตุจุปัทวา
อเน
อเนกา
กา อันต
อันต
รา
รายา
ยา
ปิวินา
ปิเวนา สันตุจเต
สา ตุจ เต
สสะ
สะสา
ชย
ชย
เส
เส
ติกานังลาภังสุทิ
ติรานังลา ภังสุทิภะก
ภาค ยังสุขัง
ยังสุขังพลังสิริอายุจ
พลังสิริอา ยุจ วันโนจะโภคัง
วันโนจะโพ คังวุ
วุ ทิ
ทิจยส
จยส วาสตวัสสะ
วา สาจา
จ อา
ยุ
ยุ
จะชีวเส
จะชีวเส ติภ
ติภวันตุเตภวตุสัพพ
วัน อมังค
มังค
ลังรักขันตุสัพพเท
ลังรัก ขันตุสัพพเทวตา
วตาสัพ
สัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุ
นุภาเวนัส ตาสุทิภวันตุเต
ติ ภ วันตุเตภวตุสัพ
ภวตุสัพพมังค
พมังค
ลัง
ลังรักขันตุสัพพเท
รักขันตุสัพพเท
วตา
วตาสัพพธัมมา
สัพพธัมมา
นุภาเว
นุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต
นัสตาสุติ ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท
ขันตุสัพพเทวตาสัพ
วตาสัพพสังฆา
พสัง ฆา นุ
นุ
ภาเว
ภาเว
นัส
นัสตาสุติภ
ตา สุติ ภ
วันตุเต
วันตุเต มินาปุญญกรรมินาอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปกา
อุปัชฌายาโกโนตาราจาริโยปากาลาจามาตาปิตาจายตกาปิยามังสุริโยจันติมาราชากุณวันตานาราปิจาปมะมาราจาอินทา
ปิตาจยตกาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชากุณวันตานาราปิจปมะมาราชอินทาจตุโรกปราชเทวตายาโมมิตามานุส
วตายาโมมิตามานุสาจามาจาตาเวริกาปิจาสาเพสตาสุขีโหตุปุญญาณิปากา
จมาชตาเวริกาปิจสพเพสตา นิปกาตานิเมสุขังยันติเวตังเวตุขิปังปะเปตโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนาอิมินาอุเทเสนะจขิปะหังสุระเปเจวะ
เมสุขายันติเวตังเวตุอิปังปาเปตโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนาอิมินาโหติเสนะจาติปะหังสุราเป ปาทานังเชตานังเยสัตตาเนหินาธรรมายาวานิพานันตุมามังนาสตุสัพพทาเยวยาตาจาโตภเวภเวโหจุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยังเหนามาราราปันตุโนกัสสกาตุจวิริเยสุเมปุตาติปวาโลนาโท
เจตนัง สตาเนหินาธรรมายาวานิพานันตุมะมังนาสันตุสัพพทาเยวยัตตชโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยังหินามาราราพันตุโนกัสสกตุจวิริเยสุเม นาโทธัมโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมังมังเตสุตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุ
วารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาตุตโรมังมังเตสุตมานุภาเวนะมาโลกาสา พันตุ มา
มา ทุกขปตาจนิทุขาปยปตา
พยาป ตาจะเนปายาโสกปตาจะเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทัง
จนิปยาโสขปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน จาเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโม
ปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุ
ทันตุ ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปตังปฏิเสวามิ
เนวตาวายานามาทายานามันตนายานาวิโภสนายา
วัตวายนามัทายนาปันธนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติยายาปนายาวิหิสุปาราติยาพมจริยานุคามยัง เอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวัจจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตระจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุ
สุวิหารโล
โรจาติ